สำหรับผู้โดยสารรถเมล์คนอื่นๆนะคะถึงแม้จะไม่ได้ประสบเหตุการณ์โดยตรงแต่ว่าเหตุการณ์นักเรียนทะเลาะวิวาทจนนำไปสู่การเสียชีวิตในครั้งนี้ก็ทำให้ตื่นตกใจและหวาดกลัวกันไม่น้อยค่ะ และก็เรียกร้องขอให้ตำรวจและสถาบันการศึกษาน่าจะมีมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารถูกลูกหลงติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
คือต้องหลบหลีกอะครับ ถ้ารู้ว่าป้ายไหนเยอะผมก็จะไม่เข้าป้ายครับ
งั้นเลย
ครับผมเนี่ยบางทีถ้าผมเห็น เทคนิคดอนเมืองมาเยอะผมก็จะจอดตรงนี้ให้ผู้โดยสารลง แล้วผมก็จะออกข้างนอกโน่นเลยครับ จะไม่เข้าป้าย
แม้จะไม่มีภาพการเผชิญหน้าหรือเหตุการณ์สุ่มเสี่ยงที่นักเรียนช่างกลจะยกพวกตีกันตลอดเส้นทางที่ทีมข่าวขึ้นไปสำรวจบนรถเมล์สาย 29 คันนี้ แต่เหตุการณ์ที่ดูปลอดภัยตรงกันข้ามกับความรู้สึกของผู้โดยสาร
ต้องดูแลความปลอดภัยให้มากกว่านี้อะค่ะ อย่างรถเมล์ก็พี่ถ้าแบบ สังเกตดูถ้าสถานการณ์ไม่ดีก็คือไม่น่าเปิดประตูรับอะค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าขึ้นมาก็ไม่รู้จะ เขาจะเจอคู่อริหรือยังไงหนูก็ไม่ ก็คือน่ากลัวค่ะพี่
คิดตั้งแต่แรกแล้วคิดมานานแล้วว่าน่าจะมีตำรวจสักคนหนึ่งคอยกับรถเมล์แต่มันก็คงจะเป็นไปได้ยากที่แบบว่าจะให้ตำรวจมาอยู่กับรถเมล์ทุกทั้งวันอะไรเงี้ยไปเที่ยวหนึ่งกลับไม่รู้กี่เที่ยวใช่ไหมคะแต่คืออยากให้เป็นมาตรการอ่ะหรือว่ามอบหมายไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เหตุการณ์ที่นักเรียนช่างกลยิงใส่นักเรียนคู่อริบนรถเมล์สาย 59 เมื่อ 2 วันก่อนทำให้หลายคนเรียกร้องให้มีมาตรการป้องกันไม่ว่าจากตำรวจหรือสถาบันการศึกษา แต่สำหรับพนักงานขับรถที่เห็นวิธีการแก้ปัญหาทุกรูปแบบในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแทบไม่มีความหวังเพราะไม่เคยใช้ได้ผล
พวกนี้ไม่กลัวหรอกครับ ไม่เคยกลัวตำรวจครับ ครับผม ขนาดตำรวจอยู่ตามป้ายรถเมล์ยังยิงกันเลย ไล่ยิงกันโป้งโป้งอยู่
แล้วทีนี้จะมีวิธีแก้ยังไงอ่ะ ถ้าพี่คิดว่า ตำรวจก็ไม่กลัวจะแก้กันยังไง
มันก็พูดลำบากอะครับ
คนที่มีบทบาทดูแลตรงนี้อะไรเงี้ยน่าจะแบบว่าออกอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ รักษาความปลอดภัยของผู้โดยสารให้มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าบอกว่าพอเวลาถึงมาเกิดกรณีปั๊บโดนปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เสร็จแล้วก็คือคนที่เขาสูญเสียเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเนาะ ยังไงอะมันไม่มีอะไรที่จะได้คืน
พอมีปัญหาทีก็แก้กันทีอะไรแบบ
อืมๆใช่คืออยากจะให้มันมากกว่านี้เพราะว่าเรื่องของรถเมล์เนี่ยมันมีมานานแล้วมันไม่ใช่แค่วันสองวัน
วิธีการตรวจตราของสารวัตรนักเรียนแต่ละสถาบันและการวางกำลังตำรวจตามจุดเสี่ยงหรือที่พนักงานขับรถพยายามหลีกเลี่ยงป้ายรถที่มีนักเรียนกลุ่มใหญ่ก็ยังไม่สามารถยับยั้งเหตุทะเลาะวิวาทได้ทำให้รถเมล์ธรรมดากลายเป็นทางเลือกสุดท้ายของผู้โดยสารบางคน
ทำไมความรู้สึกคนนั่งรถแอร์กับรถธรรมดามันต่างกันยังไง
ความปลอดภัยมั้งคะ แล้วแบบ บรรยากาศด้วยมั้งคนมันก็ต่างกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวกว่ารถอย่างเงี้ย
เสียงสะท้อนจากผู้โดยสารที่ต้องแบกรับความเสี่ยงเห็นนักเรียนยกพวกตีกันคงจะบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆระหว่างสถาบันการศึกษาหรือว่าความขัดแย้งของกลุ่มนักเรียนเท่านั้นถึงแม้ว่าผู้โดยสารหลายคนจะช่วยกันหาทางออกในการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยแต่ว่าทุกคนก็ดูจะเชื่อตรงกันว่านี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุถ้าหากว่าทัศนคติของสังคมในการมองปัญหานักเรียนยกพวกตีกันยังไม่เปลี่ยนไปครับวราวิชิมณีไทย PBS รายงาน